กำลังขอร้องอ่อนวอนจะอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเทปบันทึกภาพ concert ทีวีสามสัญจรค่ะ เย้ อ้าวเทปเป็นยังไงบ้างวันนี้คนเยอะไหม
โอ้ยอยากจะบอกว่าคนเยอะมากฮะ คนต้อนรับกันแบบ แบบ ใหญ่โตมากนะที่อยุธยาเป็นครั้งแรกที่มาครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาร้องเพลงอะไรครับ
คุกเข่าครับ
คุกเข่า
ใช่ครับ
มาร้องกับน้องได้ป่ะ
ก็กันรักของเรา
<laughs> วันนี้คือมีวงอะไรบ้างคะพี่ปอคะ
วันนี้มีเรามาร้องกับวงบิ๊กแบนด์นะครับ เป็นวงของกองเรือทหารเรือนะครับ ก็คือบอกว่า ขนกันมาชุดใหญ่มาก ตื่นเต้นที่สุดในโลกครับ ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนฮะ
พร้อมแล้วตอนนี้ไปฟังพวกเราร้องเพลงกันเลยค่ะ เย้
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองรู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอเราอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เป็นนมสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณครับ พบกับพี่ปอพิษฎีนะครับ